คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตครับพอดแคสต์คาทอลิกนะครับเป็นเพื่อนร่วมทางกับทุกท่านนะครับทั้งที่กำลังฟังไปทำงานไป หรือว่ากำลังขับรถอยู่หรือแม้กระทั่งตั้งใจที่จะฟังให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับเรานำเสนอเรื่องราวดีๆครับสิ่งที่ ซ่อนไว้ในการเดินทางของชีวิตหรือบางทีก็ไม่ได้ซ่อนหรอกครับแต่ว่าอยากหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันหลากหลายครับแต่ในช่วง 5-6 ตอนต่อจากนี้นะครับเราจะได้ฟังเรื่องราวของพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่พระสันตะปาเลโอที่14นะครับผู้ปรารถนาจะสร้างสะพานแห่งสันตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามากันในตอนที่2แล้วนะครับ EP ที่223ครับพระองค์ทรงเลือกพระนามว่าเลโอที่14บางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพระสันตะปาก่อนหน้านี้พระสันตะปาฟรังซิสนะครับแล้วก็ไม่เห็นมีลำดับที่นะครับทบทวนกันนิดหนึ่งครับพระสันตะปาฟรังซิสนี้เลือกพระนามเป็นพระองค์แรกเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่มีฟรังซิสที่1นะครับแต่ว่าทำไมเลโอจึงตัดมาที่พระนามพระสันตะปาเลโอที่14เลยนะครับเรื่องนี้ในมุมมองของคริสตศาสนิกชนก็คือว่าเวลาที่คนจะรับตำแหน่งที่สำคัญเนี่ยครับเขาก็จะมีการเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วก็ให้พระเป็นเจ้าเนี่ยนำทางเหมือนเป็นคนใหม่แต่มากไปกว่านั้นในความเป็นพระสันตะปาเนี่ยครับก็คือเรื่องราวของการที่ท่านจะยึดตามแบบฉบับ สำคัญและภาพพจน์ภาพลักษณ์อัน เป็นภาพติดตาของบรรดาพระสันตะปาก่อนหน้า พระองค์ท่านในชื่อดุจเดียวกันนะครับพระสันตะปาพระองค์ใหม่นี้ก็ได้เลือกชื่อเป็นเลโอที่14เพราะนั้นก็ต้องมีพระสันตะปาเลโอถึง14พระองค์เลยทีเดียวนะครับก็ต้องมี13พระองค์จนกว่าจะมาถึงพระองค์นี้นะครับ เลโอนี้เป็นพระนามที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และเขาก็บอกว่าเต็มไปด้วยความหมายอันลึกซึ้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องตามกลับไปที่นักบุญเลโอมหาราชนะครับหรือเซนต์เลโอ the Great นะครับพระองค์เป็นพระสันตะปาพระองค์ที่45นะครับ แล้วก็ทรงดำรงสมณสมัยนะครับในช่วงปีคริสตศักราช 440 จนถึง 461 นะครับโอ้ตั้งแต่ศตวรรษที่ 5 กันเลยนะครับแล้วก็พระองค์ก็เป็นหนึ่งในพระสันตะปาไม่กี่พระองค์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นมหาราชครับมหาราชคือ The Great ก็คือผู้ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับจากประวัติศาสตร์ครับท่านเป็นนักเทววิทยานะครับแล้วแน่นอนท่านเป็นนักสร้างสันติภาพนะครับก็ได้สร้างสะพานแห่งความรักและบุญเลโอมหาราชท่านนี้มีบทบาทในการวางรากฐานความเข้าใจทางเทววิทยาของพระศาสนาจักรพระองค์ทรงเขียน Tome of Leo ซึ่งกลายเป็นจุดหักเหของสภาสังคายนาแห่งเคลซีโดเนียนะครับและเป็นเครื่องยืนยันถึงความเชื่อในสองธรรมชาติของพระคริสตเจ้าที่บางทีเราเป็นข้อคำสอนที่ถกเถียงกันครับว่าพระเป็นเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าหรือเป็นมนุษย์นะครับจริงๆแล้วพระองค์ก็มีพระธรรมชาติในสองพระธรรมชาตินั้นก็คือพระเจ้าแท้และก็มนุษย์แท้ด้วยนะครับในปีคริสตศักราช 452 นะครับในช่วงยุคสมัยของพระองค์ท่านนักบุญเลโอได้เดินทางไปเจรจา ต่อหน้าอันติลาราชาแห่งฮั่นและสามารถหยุดยั้ง การโจมตีกรุงโรมได้ด้วยเพียงวาจาแห่งศรัทธาและก็สันติครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่านี่เป็นแบบอย่างที่สำคัญของพระสันตะปาพระองค์ใหม่ของเรานะครับพระสันตะปาเลโอที่ 14 จึงได้ตรัสเรื่องการสร้างสะพานเชิญชวนให้ความรักให้การให้อภัยนะครับแล้วก็เป็น พยายามที่จะเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดสันติภาพนะครับนักบุญเลโอมหาราชเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Doctor of the Church นะครับก็คือปิตาจารย์นั่นเองนะครับเราฉลองท่านในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับเป็นพระสังฆราชเป็นนักปราชญ์แห่งพระศาสนาจักรครับแต่เราดูแค่นั้นไม่พอครับเราต้องดูใกล้ๆด้วยนะครับว่าแล้วพระสันตะปาเลโอที่ 13เนี่ยครับ ตรงนั้นเป็นใครนะครับก่อนอื่นหมดนะครับย้อนกลับไปอีกนิดนึงครับตรงที่ว่าพระสันตะปาองค์ใหม่เนี่ยเป็นนักบวชของคณะออกัสติเนียนนะครับก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1244 นะครับที่แคว้นทอสกานาประเทศอิตาลีนะครับถือคำสอนแล้วก็หลักปฏิบัติของนักบุญออกัสตินครับทีนี้ทำไมเลือกชื่อว่าพระสันตะปาเลโอที่ 14 นะครับอันนี้แน่นอนนะครับว่าจะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงกับพระสันตะปาเลโอที่ 13 นะครับพระสันตะปาเลโอที่ 13 เป็นพระสันตะปาในปี 1878 ถึง 1903 ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสิ่งที่พระองค์ทรงปฏิบัติแล้วก็ส่วนใหญ่สิ่งที่มันเตะตาแล้วกันนะครับผู้คนก็คืองานเขียนของพระองค์นะครับแน่นอนงานเขียนของพระสันตะปาก็คงเขียนเรื่องเกี่ยวกับความรักความยุติธรรมความเสมอภาคการส่งเสริมบทบาทภาพของคริสตชนหรือการที่จะให้เกิดศักดิ์ศรีอะไรต่างๆครับท่านเขียนเรื่องเรรุมโนวานุมนะครับในปี 1891 อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของคำสอนทางสังคมของพระศาสนาจักรคาทอลิกยุคใหม่กันเลยทีเดียวนะครับคำตอบของพระศาสนาจักรคาทอลิกยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมที่ทุนนิยมเฟื่องฟูในยุคที่พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งเป็นพระสันตะปาเนี่ยครับแล้วก็แน่นอนนะครับลัทธิมาร์กนี่ก็โอ้โหก็เฟื่องฟูเช่นเดียวกันนะครับเป็นการตอบโต้การกดขี่ของนายทุน เพราะฉะนั้นความเชื่อมโยงในเรื่องนี้ก็คือว่า1ครับสัญลักษณ์ของความต่อเนื่อง เรรุมโนวานุมนะครับ ได้กล่าวถึงสภาพของชนชั้นแรงงานในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ก็พูดถึง สิทธิพูดถึงศักดิ์ศรีพูดถึงความรับผิดชอบทางศีลธรรมของนายทุนนะครับการเลือกนามเลโอที่ 14เนี่ยก็น่าจะเป็นเจตนารมณ์เดียวกันนะครับตั้งใจฟื้นฟูคำสอนตอบโจทย์โลกยุคปัจจุบันที่มีความท้าทายในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมแล้วก็เทคโนโลยีนะครับเราจึงต้องเน้นสิทธิบทบาทความยุติธรรมแล้วก็คุณธรรมด้วยนะครับในยุคของพระสันตะปาเลโอที่ 13เนี่ยครับท่านก็เลยต้องปรับปรุงคำสอนทางสังคมให้มันเหมาะกับยุคปัจจุบันด้วยนะครับในช่วงนั้นเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงของศตวรรษที่ 19 นะครับในการตอบโจทย์นะครับแน่นอนว่าพอมาถึงยุคของเลโอที่ 14เนี่ยครับท่านก็ต้องตอบโจทย์ในศตวรรษที่ 21 แล้วนะครับเพราะว่า มันมีปัญหามากมายทีเดียวนะครับอย่างที่เราพบเห็นนะครับระบบเศรษฐกิจปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญญาประดิษฐ์แล้วก็การอพยพย้ายถิ่นปัญหาเหล่านี้ไม่ได้ลดลงแต่ว่าอาจจะ มากขึ้นแล้วก็มีความร่วมสมัยที่จะต้องแก้ไขมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลโลกการดูแลผู้คนการดูแลความยุติธรรมการสร้างสันติเนี่ยครับก็จึงเป็นโอกาสที่จะต้องมาทบทวนเรื่องราวของคำสอนด้านสังคมนะครับการอ้างอิงถึงเลโอที่ 13 อาจเป็นการวิพากษ์ระบบเศรษฐกิจที่ไร้ความยุติธรรมอย่างนุ่มนวลนะครับแล้วก็เสนอทางเลือกผ่านเศรษฐกิจแห่งความเป็นธรรมความเป็นพี่เป็นน้องความรับผิดชอบต่อส่วนรวมซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นแนวทางหลักของพระศาสนาจักรอยู่แล้วนะครับคำสอนเหล่านี้ได้พัฒนาเรื่อยๆนะครับเช่นในสมัยของพระสันตะปาปีอุสที่ 11นะครับ 1931 เนี่ยครับก็มีควาดาเจซิโมอันโนประกาศครบรอบ 40 ปีของสมณสารเรนุมโนวานุมที่ว่านี้นะครับมาแต่แอดมาจิสตาในสมัยของจอห์นที่ 23 นะครับ 1961 แล้วก็ครบ 70 ปีนะครับปอปูโลรุมโปรเกสซิโอนะครับในสมัยพระสันตะปาเปาโลที่ 6 ปัจจุบันก็เป็นบุญญาราศีไปแล้วนะครับในปี 1967 ครับแล้วก็ Centesimus Annus นะครับสมัยพระสันตะปายอห์นปอลที่ 2 ในปี 1991 นะครับแล้วก็ Laudato Si Fratelli Tutti ในสมัยของสมเด็จพระสันตะปาฟรังซิสนั่นเองนะครับการเลือกชื่อเลโอที่ 14 จึงเป็นการย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นและประกาศว่าแน่นอนยังคงสืบสานสายธารนี้นะครับแสดงถึงคารวะต่อมรดกของเลโอที่ 13 เป็นสัญญาณว่าพระศาสนาจักรพร้อมจะนำคำสอนทางด้านสังคมมาตอบปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ด้วยหัวใจของความยุติธรรมศักดิ์ศรีและการสร้างสันติสุขนะครับพระองค์นั้นทรงเป็นแนวทางสายกลางครับบางคนตอนที่กำลังจะเลือกพระสันตะปาพระองค์ใหม่ก็จะกลัวว่าจะอนุรักษ์จะกลับเป็นเหมือนเดิมนะครับหรือจะก้าวหน้าเกินไปก็จะทำให้ พระศาสนาจักรขาดความขลังคนบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมาละทิ้งคำสอนเดิมๆนะครับพระสันตะปาเลโอที่ 14 ท่านมีแนวโน้มที่จะเดินสายกลางแน่ๆนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบทั้งอนุรักษ์แล้วก็ไม่ได้ทั้งหัวก้าวหน้าอะไรขนาดนั้นแต่ว่า กำลังพยายามที่จะยืนอยู่บนจุดกึ่งกลางนะครับเราจะเห็นข่าวล่าๆที่บอกว่าท่านก็จะกลับไปพักในวังของพระสันตะปาแล้วนะครับเพราะว่าตรงนั้นยังมีมันไม่ได้แปลว่าเรื่องของความยากจนอย่างเดียวยังมีเรื่องของความส่วนพระองค์มีเรื่องของความปลอดภัยหรืออะไรต่างๆพระองค์คงจะต้องตอบโลกที่มีทั้งปัญหารอบด้านนะครับเป็นความท้าทายของพระศาสนาจักรในยุคใหม่ที่จะยืนอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างรักษาความเป็นศาสนาให้คงอยู่นะครับและมากไปกว่านั้นครับท่านเป็นคนอเมริกันเพราะฉะนั้นในความเป็นอเมริกันในปัจจุบันในยุคของทรัมป์หรืออะไรต่างๆเนี่ยครับอาจจะต้องย้อนกลับมาว่าอเมริกานั้นเป็นเศรษฐกิจของการแบ่งปันความร่วมมือความเป็นพี่เป็นน้องอย่างแท้จริงมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งอาจจะตรงข้ามที่ก็อาจจะเป็นพวกแบ่งแยกโลกนะครับแล้วก็มีนโยบายในแบบเอาตัวรอดแต่นั่นเป็นเรื่องของเขานะครับเราก็ไม่ได้ไปวิจารณ์มากนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะพูดถึงก็คือว่าพระสันตะปาเลโอที่ 13 ถูกเรียกว่าพระสันตะปาแห่งสังคมและพระสันตะปาแห่งคนงานครับแน่นอนว่าพระสันตะปาองค์ปัจจุบันก็จะมีคนขนานนามต่างไปพระสันตะปาฟรังซิสถูกเรียกว่า The People Pope นะครับพระสันตะปาเพื่อปวงชนพระสันตะปาเลโอที่ 14 กำลังถูกจับตามองแต่มากไปกว่านั้นก็คือว่าการตั้งมั่นในสิ่งที่พระองค์ทรงเลือกการตั้งมั่นในสิ่งที่พระองค์ทรงปรารถนาจะให้เกิดเป็นจุดตั้งต้นที่บ่งบอกให้เราทุกคนนะครับหรือว่าผู้ที่สนใจแล้วก็ผู้ที่ยืนฝั่งคุณธรรมเนี่ยครับให้เลือกที่จะติดตามเชื่อฟังแล้วก็พยายามที่จะ ติดตามท่านในหนทางที่ท่านได้มอบแบบอย่างหรือให้คำแนะนำหรือพยายามที่อยากจะฟื้นฟู สิทธิฟื้นฟูชีวิตของมนุษย์ทุกๆคนในความเสมอภาคขึ้นมาในความยุติธรรมในคำสอนของศาสนาครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้แน่นอนว่าต้องมีคุณมากกว่าโทษต้องมีสิ่งที่พระเป็นเจ้าทรงนำทางจึงเกิดวันนี้ขึ้นมานะครับพระสปาเลโอที่ 14 ผู้ปรารถนาไม่ใช่แค่สร้างสะพานแห่งสันติเท่านั้นแต่ยังปรารถนาที่จะคืนศักดิ์ศรีสร้างความยุติธรรมให้กับโลกใบนี้ด้วยครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับสัปดาห์นี้เราทราบกันแล้วนะครับว่าเบื้องหลังพระนามเลโอที่ 14 นั้นมีพระนามเลโอ the Great มีพระนามเลโอที่ 13 และมีพระนามเลโอตั้งแต่เลโอที่ 2 จนถึงเลโอที่ 12 นะครับมากมายเป็นเส้นทางเป็นคำภาวนาเป็นสิ่งที่ดีนะครับสัปดาห์หน้ามาฟังกันใหม่ครับพาย้อนรอยไปเลยครับว่าแล้วตกลงพระสปาเลโอที่ 14 เนี่ยมีประวัติชีวิตเป็นยังไงกันแน่นะครับติดตามให้ได้นะครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิต